ด่วน อุ๊งอิ๊งเผยข่าวดี ทักษิณเตรียมกลับไทย สิบ สิงหาคมนี้ ทำเอาหลายๆคนเฮกันไปตามๆกันเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดวันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาเผยข่าวดีว่า คุณพ่อทักษิณชินวัตร จะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้ โดยอุ๊งอิ๊งระบุว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญของลูกเสมอ แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเอง ในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์ พ่อจะกลับมาแล้ว วันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ที่สนามบินดอนเมือง สิบเจ็ด วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อ ลูกพลาดไปแค่สองครั้ง ถ้ารวมครั้งปีนี้คือครั้งที่สาม เพราะต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย ใจของลูกและทุกคนในครอบครัว เราหนักอึ้ง ทั้งดีใจทั้งเป็นห่วง แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอ ลูกขอให้บุญรักษานะคะ ให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัย ได้มาส่งหลานๆไปโรงเรียนบ่อยๆ เหมือนที่พ่อตั้งใจไว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูก เหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอ รักพ่อที่สุดในโลก สำหรับพี่น้องที่ฟังมาถึงตรงนี้ คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุด และประสบชะตากรรม ถูกกระทำแสนสาหัส การตัดสินใจกลับบ้านครั้งนี้ เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ และในฐานะของคนไทยคนหนึ่ง แต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจและกังวล ห่วงใยของทุกคนค่ะ Hashtag เจ็ดสิบสี่ years young Hashtag Hashtag Tony Woodsome ซึ่งในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทักษิณจะเดินทางมาถึงประเทศไทยเวลาไหน คงต้องรอติดตามกันต่อไป ขอบคุณข้อมูล อิง ชินวัตรลา